ตอนนี้อยู่ไหนครับผม
อยู่ชายหาดชะอำวันนี้เราจะมากินถ้วยร้อนกันนะคะมาม่า
ถ้วยร้อนคืออะไร
มันคือมาม่าที่แบบไม่ต้องใช้น้ำต้มร้อนๆ
ฮอตครับ
แค่ใส่น้ำก็กินได้เลย มันจะร้อนเอง นี่ถ้วยร้อน แกะก่อนนะคะ
อันนี้รสอะไรครับ
แจ่วฮ้อน
อ๋อ
แจ่วฮ้อน รสชาติเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้วยละเท่าไหร่เนี่ย
ถ้วยละ35 บาท
โอ้เท่ากับข้าวเลยแต่ว่ามันเอาไว้กินตอนไปไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ เป็นกระดาษแบบนี้ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดฝาก่อน นี่มาดูข้างใน เปิดฝาแล้วจะมีมาม่า มีช้อน
เดี๋ยวดิ
มีเครื่องปรุง นี่เป็นถุงร้อน
ไหนถุงร้อน
ถุงร้อนนี่ เดี๋ยวต้องแกะออกแล้วก็เติมน้ำ เดี๋ยวค่อยแกะ เรามาแกะมาม่าก่อน แกะมาม่าเครื่องปรุงให้เรียบร้อย นี่แกะเสร็จแล้ว ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลย
กลิ่นนี่เหมือนกลิ่นต้มยำเลย <laughs> ไม่น่าใช่แจ่วฮ้อนแล้วแหละ
เขายังไม่ได้กินเลย
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นต้มยำชัดๆเลยเนี่ย
นี่ใส่น้ำ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ใส่น้ำลงไป
อันนี้คือน้ำเปล่านะครับไม่ใช่
น้ำเปล่าน้ำไม่ร้อน
น้ำอุณหภูมิห้อง เออ
ใส่น้ำลงไปเท่าที่เราอยากจะกิน ก็ประมาณท่วมมาม่าก็โอเค เสร็จแล้ว นี่พักไว้ก่อน เรามาดูอันนี้ นี้เป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร
อันนี้เขาเตือนว่าอะไรครับ ห้ามเตือนนะเขาเตือนว่าอะไร
เขาเตือนว่าห้ามรับประทาน ห้ามสัมผัสกับน้ำร้อน ห้ามใช้กับน้ำร้อน หลีกเลี่ยงไฟ แล้วก็อย่าใช้ในที่อับอากาศ เพราะมันจะร้อนเอง
อ๋อ
เอาแหละ ห้ามกินนะ เราแกะออกมา
ค่ะ
มันจะเป็นถุง ถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ นี่เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้
อืม
นี่ดูมันจะมีก้นถ้วย เห็นก้นถ้วยใช่ไหม เติมน้ำไปแค่ก้นถ้วยพอ ไม่พอ อุ้ย อุ้ย เติมอีกหน่อย เสร็จแล้ว ก็วางถ้วยมาม่า ลงไป วางลงไป เสร็จแล้วก็ ปิดฝา มันร้อนแล้วได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน <laughs> อ๋อเอา
ฟูมันเสียงอะไรเดือด ก็มาตั้งไว้ข้างๆกัน นี้ รอ 5-10 นาที เดี๋ยวก็กินได้
มา มาชะอำนะฮะ <laughs> มาชะอำกินมาม่า
มากินมาม่า นี่ดูควันดิ ดูควันดิ
อ๋อมันมีควันด้วยเว้ย
อันนั้นขึ้นแล้ว มันร้อน
ดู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 เห็นควันไหมเห็นควันเปล่า โอ้ เราไม่ได้ใส่ไฟหรือไม่ได้ต้มอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกัน
นี้ครบ10 นาทีแล้วเราก็จะมาเปิดดูกัน โอ้ยร้อน โอ้
โอ้มันร้อนเองได้ว่ะเอาส้อมมาจิ้มดูก่อนนะว่ามันนิ่มป่ะ
ยังร้อนเลย
ไม่เหมาะกับการกินชีวิตประจำวันนะแต่เหมาะกับการเอาไปแบบ
พกพา
พกพา
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวเออใช่ไปที่ที่ไม่มีไฟฟ้ารสชาติก็น่าจะโอเคมั้ง
เข้าป่าก็ได้ไม่ต้องก่อไฟ
เออไม่ต้องออกไฟ ลองดูรสชาติเนาะชิมน้ำหน่อยสิ
ร้อน
<laughs> อ่ะเป็นไงรสชาติเหมือนชาบูน้ำดำไหม
ใช่เข้มข้นมากรสชาติเข้มข้นมากจะบอก
อืม
มันร้อนมาก น่ากินสุดๆเลย
น่าจะโอเคแล้ว <laughs> หาไปลองกันได้นะซื้อได้แถวไหนเนี่ย
ไม่รู้เอามาจากบ้าน
<laughs> อ้าวเขามีอะไรเนี่ยเขาเห็นหูหนูไหน
เห็ดหูหนู
แถมมากับ ไอ้นี่ด้วยเหรอ
มันเครื่องปรุง
โอเค เดี๋ยวเจอกัน